เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับผมไปเจอเกมคาสิโนเกมหนึ่งมาน่าเล่นมากๆของค่าย Evolution นะ วันนี้นะครับทุน1,800นะผมไปเจอมาวันนี้เกมเนี่ยชื่อว่าจะรุ่งหรือจะร่วง เกมแม่งโคตรกวนตีนอ่ะเกมแม่งแบบ เล่นไปแล้วแบบดูเพลินๆนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นเกมให้ดูนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมสังเกตไหมว่าเห็นไหม เกมมันจะมีแบบโหลหมุนๆเนี่ยอ่ะเนี่ยบอลเขียวลอยมาละ เวลาบอลเขียวที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยครับมันจะเป็นเงินที่เราได้นะแล้วมันก็จะเก็บ stack ขึ้นไปเรื่อยๆคูณ 1.6 คูณ 2 คูณ 2.7 อะไรเงี้ย แต่ถ้าหากเป็นบอลแดงลอยขึ้นไปนะครับเราอาจจะเสียเงินนะเงินที่เราจะเสีย อันนี้ขึ้นไปละนี่ก็ได้เงินอีกแล้วมันก็จะคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆ แล้วเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราจะเล่นต่อหรือว่าเราจะถอนออกหรือเราจะถอนครึ่งนึง แบบดูคุณดูบอลเขียวดิเต็มโหลปะ บอลแดงแบบนิดเดียวเองอ่ะบอลเขียวเยอะมากนี่ได้ไปอีกแล้วโอ้เนี่ยถ้าลงทันนี่ได้ตั้งได้เงินแล้วเนี่ย อันนี้เราต้องรอนะครับเพราะว่ามันยังไม่จบรอบนะจบรอบก็ต่อเมื่อบอลแดงขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีเจนะครับมาเว้านะฮะไม่รู้พูดอะไรโอ้โอ้แล้วมีบอลเหลืองด้วยครับ บอลสีเหลืองนี่คือผมจะบอกให้นะมันมีลูกเดียวนะครับในโหลนะฮะคุณสมบัติของบอลเหลืองนี่มันจะเหมือนเป็น เกราะป้องกันเราแล้วกันอะ เป็นเกราะป้องกันเราสมมติถ้ามีบอลแดงขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่มีบอลเหลืองเนี่ย ก็คือเราจะเสียเงินไปเลยถูกไหมแต่ถ้าเรามีบอลสีเหลืองอยู่ในสล็อตแล้วเนี่ย ถ้าสมมติบอลแดงมันลอยขึ้นมามันก็จะแบบตัดบอลแดงนั้นทิ้งไปทีนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นต่อหรือว่าพออะไรเงี้ย คือมีโอกาสพลาดครั้งหนึ่งอะถ้ากรณีเรามีบอลเหลืองอะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีแดงเลยนะครับเนี่ยตอนนี้มันไปคูณ7แล้วนะเงินที่มันได้เนี่ย คุณดูดิเงินฟรีปะเกมเนี้ยผมไปเจอมา เกมมันจะรุ่งหรือจะร่วงอะ โอ้บอลเขียวอีกแล้วคูณ10แล้วเนี่ยโอ้นี่ถ้าลงแบบ100 200ได้เป็น1,000 2,000แล้วนะเนี่ย เนี่ยทุนมา1,800ด้วยผมอยากกำไรสัก1,000ก็พอแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวรอมันจบรอบนี้กันนะ เพลินเกินไปละโอ้โหเขียวมาอีกแล้วคูณ15 Come on come on เฮ้ยอย่าไหลยาวดิเหลือไว้ตอนที่ผมเล่นบางทีโอเคแดงมานะครับแต่ว่าเกมอาจจะดำเนินต่อนะเพราะมันมีลูกประกันนะครับมันอาจจะหมุนต่ออีกนะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมถอนแล้วนะคูณ15นะโคตรอิ่มอ่ะถูกปะล่ะ โอ้บอลแดงออกเรียบร้อย โอเคถึงตาเราละเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคเล่นเล็กๆนะครับนะวันนี้ขอเล่นไป200แล้วกัน โอเคก็คือทริคง่ายๆนะครับผมมองว่านะคือบอลเขียวมันเยอะมากใช่ไหม เราก็เล่นแบบว่าให้มันแบบบอลเขียวขึ้น 2-3 รอบเราก็พอเลยเอากำไรแบบเท่านึง กำไรแบบ400เอากำไรแบบ200อะไรเงี้ยชิวๆอ่ะเราแบบอย่าโลภมากอะไรเงี้ยเพราะว่าโอกาสที่บอลเขียวมันขึ้นเนี่ยมันเยอะมากโอเคได้ละไอ้เขียวมาเห็นไหมมันจะมีไปต่อถอนทั้งหมดหรือว่าถอนครึ่งนึงก็ได้ แต่ระดับเราต้องไปต่อปะล่ะถอนครึ่งนึงอะไรไร้สาระ บอลเขียวเยอะขนาดนี้ไอ้เขียวลูกพ่อ ไอเขียวสวยเขียวเหนียวซ้ำเหนียวซ้ำ ไปต่อครับยังไม่ถึงเป้านะฮะขอแบบ400เนี่ยแล้วค่อยถอนถือว่าแบบเบ็ดๆเลยทุนเท่าตัวกับการที่เราลงไป ถูกไหมขออีกลูกหนึ่ง เขียวชิลมากได้400แล้วอ๋อชิลปะถอนเลย นั่น ได้ละ400การชนะผมทุน200ได้แป๊บเดียว400ได้มาละกำไร200เป็นไงได้เงินมากง่ายไหม โคตรง่ายเลยเนอะ แบบไม่ต้องอะไรเลย ดูบอลโง่ๆกิ้ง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 อ่ะ นี่หลีตานี่แทบจะไม่เห็นสีแดงแล้วนะถ้าผมหลีตาเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าผมลงต่อนี่ผมได้720แล้วนะ ยังเขียวอยู่เลยอะ แต่สิ่งพนันน่ะนะโลภมากแต่ลาภหายถูกปะล่ะ เราเล่นแล้วเราแบบเราต้องมีสตินิดนึงนะ อือหือ โอเคแดงละ ได้ละ400ชิล ไปอีก200ขอไหลยาวๆหน่อยขอลูกประกันน่ะผมว่านะแบบเล่นแล้วแบบมีลูกประกันสีเหลืองมาโคตรชิลอะ เขียวมาเขียวเนี่ยฟ้า โอ้ โหแบบนี้ชิลเลยได้เหลืองมาโอ้ รอบนี้ผมมาละผมว่ารอบนี้มาละ อย่างนี้คือแบบว่าต่อให้แดงขึ้นนี่เราไม่ต้องกลัวเสียเงินเลยนะเพราะว่าเรามีแบบเกราะป้องกันเราแหละ ขอเขียวหน่อย นั่นเขียวมา ชิวอะรอบนี้ผมรับเงินชิวเลยอะขอยาวๆได้ไหมลูกไอเขียว ไอเขียวลูกพ่อนั่นเขียวหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมัวเยวหวานเจี๊ยบมัวเยว โอ้โหเกมดีนะ คนว่าไงทุกคนว่าไง ใครอยากเล่นนะครับลองทักมาได้นะครับไปอีกแล้วเขียวมาอีกแล้ว ไม่ค่อยมีให้เล่นนะครับนะเกมเนี้ย ส่วนใหญ่คนจะแบบชอบเล่นแบบบาคาลงบาคาร่าสลงสล็อตอะไรเงี้ยลองมาเล่นเกมพวกเนี้ยครับมันแจกเงินง่ายนะ มันชิวๆอ่ะดูดิมาแล้ว720ละ นี่นิดๆผมตั้งเป้าไปแค่เอามากำไร1,000ผมได้1,000ผมถอนเลยนะเนี่ย หรือไม่ก็แบบถ้ามันแดงขึ้นเนี่ยผมน่าจะพอเลย ขออีกเขียวอีก สวย เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวนะ ขอเขียวอีก1,000ละตอนนี้ผมพอแล้วเนี่ยจริงๆนะวันเนี้ยผมมาเล่นแป๊บเดียวเองดูดิ เขียว สวย1,400โอ้หวานเจี๊ยบ ดีกว่าไปนั่งหมุนสล็อตอีกนะผมว่านะนั่งดูตู้โง่ๆเนี่ยกิ้งบอลเล่นๆนะ โอเคแดงมาแต่เราไม่เสียนะครับเพราะเรามีบอลส้มทีนี้จะไปต่อหรือถอน ก็แล้วแต่แต่ผมขอถอนนะครับนะเพราะว่าผมพอละ1,000ก็เยอะแล้วนะคุณว่าไง1,000อ่ะถูกปะล่ะ สำหรับแบบวัยรุ่นทุนน้อยแบบผมนะ เขียวมาอีกเนี่ยถ้าเล่นต่อเนี่ยได้2,100ละ นี่ขนาดเขียวไปเยอะนะผมเห็นในโถในกิ่งเนี่ยมันยังมี สีแดงสีเขียวยังพอๆกันเลยอ่ะ ผมหลีตานี่แทบไม่เห็นสีแดงเลยนะ โอ้โห เขียวอีกแล้ว เกมดีปะทุกคนว่าไง ใครสนใจนะครับนะลองทักมาถามดูได้นะครับ ลองมาเล่นดูได้นะ เกมใหม่ๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองนะ เกมมันดีอ่ะ 4,800แล้วอ่ะถ้าผมเล่นต่ออิจฉาเสียดายอ่ะ
Elmo, you have no idea.
เฮ้ยมันจะไปต่ออีกเหรอโอ้ เขียวอีกแล้วดูดิเขียวออกง่ายปะ แบบทุกคนลองแบบดูเล่นๆเนี่ยบอลแดงโอเคมันมีสิทธิ์ออกแดงก็มีแหละแต่สุดท้ายแล้วบอลเขียวมันเยอะกว่า เราเล่นหลายๆรอบอะยังไงยังไงก็เขียวผมว่านะ ผม12,000แล้วอะถ้าผมเล่นต่ออะ ผมไม่อยากเสี่ยงเลยกำไรผมพอแล้วไง พอได้ละจะไปแล้วนะเฮ้ยอีหนูจะถอนแล้วเนี่ย พอได้ยัง โอเคแดงมาเรียบร้อยผมได้กำไรละ1,400 บาท นี่ผมเอาทุนมา1,800นะครับนี่ผมมี3,200นะเพราะกับผมบอกเท่าไหร่ ประมาณ1,400ใช่ปะ ชิวอะถอนดีกว่า หรือยังไงมีเศษ200เดี๋ยวผมเล่นอีกเล่น200อีกรอบนึงแล้วกันให้เป็น3,000กลมๆ โอเครอบนี้แดงออกโอ้ดวงดีนะเนี่ย ดีนะไม่ลง ไป200สุดท้าย ก่อนปิดคลิป ใครสนใจนะครับนะอย่าลืมนะครับทักมาถามผมได้นะเกมดีๆนะครับ เกมแบบชิวๆอ่ะ ลุ้นๆอ่ะ เขียวได้ไหมขอเขียวได้ไหม โอเคแดงมาวันนี้เราต้องแยกย้ายแล้วล่ะครับนะ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูใหม่อีกรอบนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดี